หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ช่างนะครับ กำลังแบกไม้นะครับ ไม้แบบ แบบไม้นะครับนี่ เอาไม้มาเฮ็ดหยังครับนี่ครับ
มาเสริมขอบวงกบ
เสริมขอบวงกบนะครับ เด้อ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ โดยสายตาของคนไม่เป็นช่างนะครับ มองดูนะครับ หน้าต่างก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ประตูก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ใครนะครับ ใส่แว่นนู่นนะครับ แบกอุปกรณ์มาหน้าตาคุ้นๆ นะครับ หน้าตาสงสัยจะเป็นทีมงานไลฟ์สดนี่เองนะครับ โอ้ย ก็เป็นตาหนักแต่ยังนี่ เด้อนะครับ พระอาจารย์มหาก๊อตนะครับนี่ โอ้ย พระอาจารย์สายฝนนะครับ พระยุทธนานะครับ นี่ทีมงานนะครับ เอ้า มื้อใดสิติดนี่ มุงลวดนี่ หรือยกขึ้นใส่เลยบ่
สิเสริมขอบมันออกมาอีก เวลา
โอ้
ตัวนี้มันมาติดมุงลวด
โอ้ มันหลดบัง
ครับ มันก็เลยอยากให้เสริมขอบมาอีก
โอ้
ยังบ่
แก้ไขงานครับ แก้ไข
แก้ไขงานนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเด้อ มีแต่ช่างเก่งๆ นะครับ หน้าตาดีแล้วยังไม่พอ ยังเก่งทุกรูปอีกนะครับเนี่ย
เอาพัดลมมา
<laughs> นะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ มาถ่ายหลายครั้งหลายคราวนะครับ อยากให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ผู้ถวายจตุปัจจัยไทยทานมานะครับ ได้อุ่นอกอุ่นใจนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ โดยเฉพาะคณะช่างนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ เด้อนะครับ มาถ่ายตั้งแต่แรก โอ้โหนะ พอพูดตรงนี้มันอิ่มใจนะครับ ตื้นตันใจเลยนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นะครับ ช่วยกันนะครับ คณะช่างพระอาจารย์อภิสิทธิ์นะครับ ไปขนอุปกรณ์มาหลายครั้งแล้วนะครับ เด้อ กว่าจะได้มาขนาดนี้นะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์นะครับ ที่เคยเป็นช่างมาก่อนนะครับ ในสมัยตอนที่เป็นฆราวาสญาติโยมนะครับ พอมาบวชก็นำฝีมือช่างมาด้วยนะครับ ก็เลยมาช่วยงานวัดวาพระศาสนานะครับ อยู่ด้วยกันหลายรูปนะครับ บางครั้งครูบาอาจารย์ก็ไม่สบาย บางครั้งแม่ขาวแม่ชีก็ไม่สบายนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ แม่ชีแตงอ่อนแก้วเวหานะครับ ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชีวมิตานะครับ โรงพยาบาลมะเร็งนะครับ กับคุณหมอธนุษนะครับ คุณหมอกล้วยนะครับ เวลาได้กลับมาที่วัดนะครับ ก็จะได้มาอาศัยนี่นะครับ ห้องพยาบาลดูแลผู้ป่วยตรงนี้นะครับนี่ ทั้งผู้ป่วยทั้งคนไม่ป่วยนะครับ คนดูแลผู้ป่วยก็จะได้พักตรงนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าติดมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะครับ อำนวยความสะดวกนะครับ เด้อ แก่แม่ขาวแม่ชีนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่หลวงตาผู้ชราภาพนะครับ มีนะครับ อาคารนะครับ อาคารสัจธรรมอยู่นู่นนะครับ ตรงกุฏิด้านนอกของพระเดชพระคุณหลวงตานู่นนะครับ ตรงนี้เป็นของแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อยู่ด้วยวัด อยู่กับวัดวาพระศาสนามานาน อายุก็มากขึ้นนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ขออนุญาตถ่ายตรงห้องน้ำนะครับ เห็นพระอาจารย์สุริโยสุริยานะครับ ช่างเหล็กนะครับ มาติดกระเบื้องมาทำห้องน้ำอยู่ตรงนี้พร้อมด้วยครูบาอาจารย์รูปอื่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสภาพก่อนนะครับ นี่ น้ำไหลเลยนะครับ มีแต่ฝีมือช่างนะครับ 100% เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนญาติโยมก็ถวายจตุปัจจัยมานะครับ ให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มานะครับ แล้วก็ให้คณะช่างนะครับ ร่วมกันทำนะครับ กำลังจะปรับปรุงตรงนะครับ หน้าต่าง ขอบหน้าต่างนะครับ ใส่มุ้งลวดใหม่นะครับ เพื่อจะให้สะดวกในเวลาปิดเปิดนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่าพิเศษนะครับ ช่างวัดบ้านเก่าบ่อจะหน้าตาดีทุกคนนะครับ <laughs> ห้ามทำกระจกแตกเด้อนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าไปฝึกฝีมือมาแต่ไหนนะครับ เนี่ย ถ่ายรูปอยู่ด้วยกันกลายเป็นช่างแล้วนะครับ เนี่ย นี่ช่างตัวจริงนะครับ พระอาจารย์อภิสิทธิ์นะครับ พระอาจารย์มาร์คนะครับ อันนี้บ่สิเฮ็ดติดวงกบนี่
ครับ น่าจะแม่น
ไม้หยัง ไม้สักบ่นี่
ตัวนี้ไม้สัก
ไม้สักอ่อนเนาะนี่ หัวบ่อ่อนเนาะนี่เนาะ ไม้สักอย่างดีนะครับ เอาคือได้ลาก
ปั๊มลม ปั๊มลม
ปั๊มลมมายิง คนไม่เป็นช่างนี่ <laughs> ท้วงนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ เด้อ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงพระอาจารย์สายฝนนะครับ กับพระยุทธนานะครับ ปั๊มลมนะครับ เอามายิงนะครับ ส่วนยิงแบบไหนก็ยังไม่รู้นะครับ เด้อ นี่เป็นห้องพยาบาลนะครับ ห้องรักษา ห้องตรวจนะครับ แต่ว่าพอจะพักตรวจนี่มันได้อยู่นะครับ แต่พอจะพักดูแลไข้มันไม่ได้นะครับ ก็เลยได้ไปสร้างนะครับ ห้องพยาบาลอยู่ด้านนู้นนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาให้ปรับปรุงนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ <laughs> จากเมื่อก่อนว่าจะเป็นที่จอดรถนะครับ พอทำไปทำมาก็คงจะเป็นอาคารรับรองนะครับ นี่นะครับ มีโซฟาไม้ประดู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยฟังพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะกล่าวให้ฟังว่าเป็นทำไว้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อประโยชน์วัดวาศาสนาประการใดนะครับ เด้อ ตอนแรกก็ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ใช้ไปใช้มาทำไปทำมานะครับ อันมีเหตุมีปัจจัยก็เลยได้สร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ผมอาตมาภาพก็มาทันอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะสร้างให้ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมได้พักนะครับ เด้อ ต่อไปคงได้ทุกอย่างนะครับ ใช้การใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ